ให้ชมที่นี่ผมอยู่ที่วัด พระธาตุดอยสุเทพ ชิโนฮิลส์ แคลิฟอร์เนียนะฮะ เมืองสหรัฐอเมริกาให้ชม ทางวัดนี่มีเนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ ก็ให้ชม อันนี้เป็นต้นส้มแต่ไม่ทราบว่าพันธุ์ไหนนะฮะ ลูกสวยมากมันก็ต้นไม่ใหญ่มากต้นเล็กๆ แต่ก็มีลูกเยอะดี ฮะสวยดี แล้วนี่ก็เป็นต้นมะนาว ออกเหลืองหมดแล้ว ลูกมะนาว จริงๆก็ยังแข็งนะฮะ แต่สีเป็นสีเหลือง บ้านเราจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แต่ที่นี่จะเป็นพันธุ์นี้จะเป็นสีเหลือง เข้าใจว่าอาจจะเป็นพันธุ์ เมเยอร์ Mayer นะฮะ แต่ไม่สามารถ confirm ได้ว่าพันธุ์นั้นหรือเปล่า เนี่ยฮะ ข้างหลังวัดนี่ออกไปไกลก็เป็นภูเขา จะเห็น ยอดเขามี หิมะนิดๆนะฮะ แต่ตอนวันนี้อากาศร้อนพอสมควร นั่นก็เป็นทนีวัดชิโนฮิลวัดแต่ก่อนเรียกว่าวัดชิโนฮิลส์วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA เนี่ย ก็ยังไม่ได้สร้างอุโบสถนะฮะ นั่นก็เป็น อุโบสถเก่า ซึ่งก็ซื้อมา 20 กว่าปีแล้ว จากแต่ก่อนนี่เป็นวัดของอเมริกัน เป็นวัดของคริสเตียนนะฮะ แต่มันก็เก่าแล้วเนี่ย แล้วก็มีต้น อันนี้ก็ เข้าใจว่าจะเป็น มะนาวหรือว่าเป็นเขาเรียก พันธุ์หนึ่งนะฮะ นี่ก็ลูกเยอะช่วงนี้ นี่ก็ต้นส้มอีกต้นหนึ่งก็ลูกเยอะนะฮะ แล้วต้นนี้จะเป็นส้มโอลูกใหญ่ นะครับ ลูกเบิ่มเลย ก็พอสมควรไม่ถึงใหญ่เหมือนเมืองไทยแต่ก็ ไม่ใช่ส้มโอเขาเรียกเกรปฟรุตนะฮะอันนี้เกรปฟรุต เล็กกับส้มโอหน่อย ไว้ทานน้ำ ขณะนี้ก็ยังแข็งอยู่ยังไม่สุกทีเดียวนะฮะ บางลูกก็ตกมาแล้วเอาไปทานได้ แต่เคยทานรู้สึกจะค่อนข้างเปรี้ยวนิดหน่อย ก็โอเคครับวิตามินซีเยอะ ครับ ข้างหลังก็ยังมีต้นอีก มี ว่านหางจระเข้ก็มีด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นส้มพันธุ์เล็ก ส้มอันเล็กๆโอ้ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ ยังแข็งอยู่คงรอสักเดือน2 เดือน คงใช้ได้นี่ลูกเล็ก ไม่ทราบอาจจะหวานนิดหน่อยแต่คงหวานคงหวานหวานเปรี้ยวๆนะผมคิดว่าอย่างนั้น โอเคครับสวนส้มกับมะนาวที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA ให้ชมกันนะครับวันนี้อากาศดีมากครับไม่ร้อนเกินไป นี่ก็เป็นเวที แล้วเราก็มีดนตรีไทยซ้อมกันด้วยทุกวันอาทิตย์กลุ่มดนตรีไทยนะฮะ ก็จะมีการแสดง ในวันสงกรานต์ นี่ก็เป็นตลาด ขายของ มีก๋วยเตี๋ยวมี กล้วยแขก อาหารอีสานทุกอย่างครบฮะ ขนมครก ขนมไทย มีผักมาขาย ครับ